สวัสดีชาว Yulgang Global ทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมหลายๆคนนะผมอาจจะประสบปัญหาการเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะโดยที่เรากดเข้าไปแล้วมันขึ้นว่า รอคิว อ้าว ตอนนี้เขาไม่รอคิวนี่หว่าเออนะครับผมถ้าสมมติใครนะผมที่กดเข้าไปแล้วมันขึ้นว่าให้รอคิวนะผมให้กดยกเลิกแล้วก็กดเข้าใหม่นะฮะก็จะเป็นการเสร็จสิ้นพิธีการที่เราจะเข้ามาได้ละไม่ต้องนั่งรอคิวห้าหกร้อยคิวละเออแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาแก้ไปแล้วหรือยังเนี่ยผมว่าที่แบบคนเขารอคิวกันนานๆนะเนาะอืมก็วันนี้ก็จะมาพูดนะผมเกี่ยวกับว่า Yulgang Global จะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมตอนนี้ก็ราคาเหรียญก็ตกลงมามากพอสมควรนะครับผมแบบเหมือนรีบอะ <laughs> ตกเร็วเกิน ตอนนี้ก็ตกลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด แล้วนะครับผม <laughs> คือตกลงมาน้อยกว่าเกมยานอีกนะ แล้วก็ตกเร็วกว่าด้วย น่าจะเป็นเพราะมีคนเล่นที่เยอะพอสมควรนะครับผม มันก็ทำให้ราคาร่วงหล่นลงมาเร็วขนาดนี้ อ่ะตอนนี้ผมก็เวล สี่สิบเจ็ด อยู่นะผมวันนี้นะผมน่าจะขึ้นประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ประมาณนี้นะ ก็ยังไม่ถึง หกสิบสักที หกสิบ นะครับผมเราถึงจะสามารถขึ้นไปชั้นบนๆได้นะผมพาไปดูเมืองแรกอีกทีนะวันนั้นผมเข้าใจผิดนิดนึงนะผมว่าไอ้ตรงนั้นมันคือชั้นลึกเว้ยมันไม่ใช่ชั้นสองชั้นสองอยู่ตรงนี้ นี่ผมชั้นสอง <laughs> เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันนะฮะชั้นสองนี้ก็จะเหมือนเดิมเลยนะ ถ้าเราขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นชั้นสามต่อไปนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสามแล้วกัน อ้าวชั้นสามขึ้นมาได้เหรออ้าวผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าชั้นสามขึ้นมาได้แล้วเอ้ยดีเลยครับผมอย่างนี้ก็ลองวิ่งดูดูให้ดูก่อนนะคือมันจะมีชั้นหนึ่งเว้ยที่มันเป็นอ่าเป็นแร่เลยครับผมมันจะไม่ก้อนเล็กๆกันนะมันจะก้อนใหญ่บักเอกเลย <laughs> เอาไว้สำหรับขุดเลยอ่ะเออใหญ่มากชั้นนี้เหมือนจะไม่มีของอะไรนะใช่ไหมเหมือนจะยังไม่มีอะไร drop นะฮะ อุ้ยนี่ไงเจอแล้วนะครับผม คริสตัลนี่ครับผมต้องเวลหกสิบกันก่อนนะถึงจะสามารถขึ้นมาขุดได้แต่ตอนนี้ราคามันตกลงมามากเลยไม่รู้ว่าจะยังมีคนขึ้นไปหกสิบอยู่ไหมนะอย่างผมเลยผมก็เริ่มคิดแล้วว่าจะเล่นต่อดีไหม <laughs> เพราะว่าเล่นไปก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยอ่ะเออถ้าผมเก็บได้ได้หมื่นหนึ่งใช่ไหมหนึ่งวันนะเก็บได้ได้หมื่นหนึ่งนะผมหมื่นหนึ่งหารกับห้าร้อยสี่สิบเก้าเท่ากับสิบแปดนะผมมันเป็น สิบแปดจุดสอง นะผมเราก็ตีเป็นสิบแปดแล้วกันเนาะ ก็เอาสิบแปดคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า นะผมก็ได้ ศูนย์จุดสาม เองได้แค่ ศูนย์จุดสาม วิมิกเอง คูณกับเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ห้าสิบเอ็ดบาทเองครับผมก็คือหนึ่งวันได้แค่ห้าสิบเอ็ดบาทโอ้มันน้อยเหลือเกินนะฮะก็เลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไงกันดีแต่ถ้าสำหรับใครที่กำลังจะเวลนะผมก็พยายามเวลเวลพยายามเก็บเวลให้ได้เร็วๆนะผมโดยการอาจจะยังไม่เล่นไอ้ตัวนี้นะผมจะเล่นอย่างนี้นะผมก็คือยังไม่เล่นสถานที่ฝึกฝนนะเพราะว่าบางทีอะครับผมตัวละครเราอะมันสามารถไปจบที่เนี่ยเวลห้าสิบห้าได้อะ เข้าใจปะ สมมุติถ้าผมปั้นไปจนถึงเวลห้าสิบห้าได้ปุ๊บผมก็จะเล่นตรงนี้ได้ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะมากขึ้นไปอีกนะครับผมเออก็พยายามลองหาดูนะผมว่ามันจะปั้นถึงได้หรือเปล่าแล้วก็สำหรับใครนะผมที่ต้องการจับมังกรเวลหนึ่งนะฮะก็ให้มาตรงสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะแล้วก็จะมีให้กับค้นหานะผมแบบนี้ อ่าเราก็ไปค้นหาประวัติมันก็จะให้เราอัพดาวได้หนึ่งดาวนะฮะผมเออก็ทำให้มังกรตีแรงขึ้นเยอะเลยครับผมเออคือผมก็ไม่รู้จะไปยังไงแล้วครับผมสำหรับ Yulgang Global อย่างเงี้ยเพราะว่ามันมันมันตันเร็วมากมันมันเร็วทุกอย่างอะคือแบบสายซิ่งเลยครับผม <laughs> แทบตามไม่ทันเลยเออแล้วก็เวลาตีบวกนะครับผมพยายามดู option ข้างล่างด้วยนะเนี่ย อ่ามันจะมี option level อยู่นะครับผมถ้าเราเวลสี่สิบครบทุกอันนะผมก็จะได้โบนัสพิเศษขึ้นมาอีกนะเอออย่าลืมมาดูตรงโบนัสกันด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมตรงเกตตรงนี้นะเออ ลืมดูกันด้วยนะแล้วก็ในส่วนของการฝังนะผมก็มาฝังอัญมณีกันด้วยนะฮะจะได้เพิ่มพลังโจมตีให้กับเราได้เยอะพอสมควรนะฮะถ้าเราฝังดีๆนะอืมแล้วก็เวลาฟาร์มมอนนะครับผมเราพยายามทำค่าตรงนี้ให้เราถึงสามร้อยกันก่อนนะถ้าถึงสามร้อยแล้วมันจะปลดล็อกตรงนี้มานะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ ก็คือการตั้งค่าบอทตรงนี้นะให้เราเริ่มทำการปล่อยบอทขั้นสูงนะครับผมมันจะมันจะตีเองแล้วก็ เวลามันตายครับผมมันจะวิ่งกลับมาที่เดิมให้เราไม่ต้องมาคอยเออมึงจะตายเมื่อไหร่วะอย่างนี้ <laughs> วันนี้มันตายปุ๊บมันจะวิ่งกลับมาให้เองอัตโนมัติเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเอาบอทตรงนี้นะจะกลายเป็นบอทตรงนี้แทน นี่มันจะเริ่มบอทอย่างนี้เลยแต่เนี่ยคือค่าพลังผมยังไม่ถึงสามร้อยนะก็เลยยังไม่สามารถปล่อยบอทแบบนั้นได้นะฮะเออส่วนใหญ่หลักๆก็ยังไม่มีอะไรครับผมก็จะเป็นการอัพเลเวลที่ของที่เขาแจกมาซะมากกว่าแค่นี้นะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติเราถึงเวลห้าสิบแล้วใช่ไหมครับผมวิธีการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อีกหนึ่งวิธีนะผมสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มเร็วๆนะแล้วก็มีเพื่อนหรือแบบเดินเล่นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะก็จะมีในส่วนของตรงนี้ นี่ครับผมบ่อน้ำพุร้อนนะฮะเรากำลังว้าไปนะบ่อน้ำพุร้อนตรงนี้นะครับผมจะเข้าไปสามารถรับน้ำพุร้อนได้นะต้องเวลห้าสิบก่อนนะหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี นะผมเราก็มีในส่วนของการสาดน้ำด้วยจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมากขึ้นนะครับผม ก็ถ้าเวลห้าสิบแล้วอย่าลืมมาเข้าบ่อน้ำพุร้อนกันด้วยนะครับผมเพื่ออัพเลเวลของเราขึ้นไปอีกเนาะนั้นก็ไปฟาร์มพวกมอนส์อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะผมสำหรับใครที่เวลห้าสิบแล้วอย่างเงี้ยอยากจะไปฟาร์มมอน ที่เยอะพอสมควรนะก็มาแผนที่นี้เลย ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็เลือกมาที่ อ่าโจร หลบหนี ไม่ใช่นะจำไม่ผิด อ่าใช่ครับผมโยนหลบหนีเราก็วิ่งตรงมาลงนี้ครับผม นี่ผมมาตีช้างตรงนี้ได้นะ คือแบบช้างมันก็ เยอะพอสมควรนะผมเราก็น่าจะตีได้เยอะเหมือนกันนะเออดูดิเราตีช้างได้แบบ แต่บางทีคนอื่นเขาก็ตี ก็เรานะครับผมก็ลองกดปล่อยบอทกันดูนะผมว่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่เนี่ยผมก็โดนแย่งชิงไปนะก็ได้ทีละสามร้อยตัวละสามร้อยนะฮะก็สำหรับโยกังก็น่าจะตันเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ สำหรับใครที่อ่าแลกเหรียญ WEMIX แดงครับผมให้เป็น WEMIX เขียวนะผมรอสักแป๊บหนึ่งนะมันก็จะเข้าให้เองนะครับผมเพราะว่าอาจจะด้วยเนื่องการอ่ะที่เขาอาจจะปรับปรุงระบบแล้วก็มีคนใช้งานเยอะหรือไม่ก็รอช่วงหลังๆจากนี้ก่อนก็ได้นะผมค่อยอัพให้เป็น WEMIX เขียวเนาะแล้วก็ในส่วนเว็บ อี เอ็กซ์ Mix นะครับผมก็น่าจะปิดปรับปรุงอยู่นะยังไม่รู้นะผมพยายามเข้าไปติดตามหน้าแฟนเพจของเขาดูนะว่า เขาอัปเดตอะไรหรือเปล่ายังไม่สามารถใช้บริการ อี เอ็กซ์ Mix ได้หรือเปล่าอันนี้ก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับผมต้องเข้าใจนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้มีคนใช้เยอะจริงๆนะครับผมเพราะว่าค่าย WEMIX เขามาแรงจริงๆนะครับผมเดี๋ยวล่าสุดจะมีเปิดตัวเกม ใหม่ๆมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> คือแบบพี่แกนี่เปิดอย่างเดียวเลยนะครับผมแล้วก็เหรียญก็ตกเรื่อยๆนะฮะ <laughs> ก็คร่าวๆมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะได้มาแจ้งข่าวสารใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้กันนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ